ก่อนจะไปอุ้มลูกสาวก่อน มาแสงโสม มากินไก่กับแม่มามา พ่อไปทำงานแล้ว มา มา มาเร็ว มา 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 เฮ้ย
เดี๋ยว ไอ้ดื้อหายไปไหน
วันนี้ต้องรีบไปเอาผักที่ดอนแฝน ไม่มีผัก ไม่ได้เอาผักมา
ไอ้อ้วนหาย
กำลังสิใหญ่ เสียงมันเล่นอยู่ในห้องน้ำตุ่มต่ำตุ่มต่ำอยู่เมื่อวาน ไปส่องมันเจ้าของมันนอนหลับ
แซ่บบ่แม่
แซ่บ
สายเล็กเหลือมา สายใหญ่เหลือมา เหลือมากับปิ่งเลยค่ะ กลับมาจากขายของเฮ็ดกับข้าวกินเองเด้อ
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
เมื่อยเมื่อยเมื่อย <laughs> เฮ็ดกับข้าวสู่เมียกินใส่กลางเหลือไซใหญ่บ่ทันกลับมา
จากกับเขาไผเรือมาดอก
<laughs> กับข้าวไซเล็ก
กับเขาเขาเฮากิน อ่ะ
ส่วนปลากินซุปบะเขีย <laughs> ซิมเอาซิม
ชิมมึงนะชิม
อันนี้เดี๋ยวห่อไว้ บักเขีย8หน่วย <laughs> เบิดสวน
สมพอมันอ้วน
งำโอ้เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับข้าว
ขึ้น11 วันเสร็จปุ๊บมันก็เอาออกหมดเลย
ไม้ละ10 บาท
อันย่างแล้วมันเป็นไส้กรอกว่ะพี่บ๊อบ เสียดายว่ะย่างแล้วมันเป็นไส้กรอกว่ะ
ใช้เล็กแซ่บบ่แซ่บ
ใครก็ไม่ดีปากบอกสิ
อุ้ย
ทำให้แม่มึงหน่อยแม่มึงขยันอยู่
ถามไอ้แป้งเหรอ
ได้ตังค์นะ
ปลาเล็กอร่อยบ่
ได้แต่มันได้ค่าคอมถ้าเรา
อร่อย
แซ่บบ่
อืม
แซ่บ
อืม อืม
อุ้ย อุ้ย
ครับ
แซ่บ
เพิ่มมาอืม
เอาชิ้นนี้ไปเก็บในตะเกียงนะ
สายกลางเฮ็ดกับข้าวให้กินเด้อสายใหญ่มาหันมาเด้อ
โชคดีแค่ไหนชาตินี้บอกอันนี้เฮ็ดกับของกิน
อืม อืม
อืม สบาย ไม่เป็นไรเรากินได้อยู่
<laughs> ลูกกู
ครับ
เอาชีวิตรอด
เอาชีวิตรอด
มันตกพื้นเราก็กินได้อยู่
<laughs> เหี้ยว่ะ
ป๋าใช้กดเชื้อโรค ถ้าตกพื้นไม่เกิน3 วิ เชื้อโรคเกาะไม่ทัน เชื้อโรคมันขาสั้นมันวิ่งช้า
อืม
เปล่ากันเปล่ากันลูกโดนจะเสียมาก
อร่อย
ถ้าสายเล็กมาบ่ทันแม่แย่งไปแล้ว
ขันกับเขาบ่แซ่บอีหลีเบิ่งแต่หุ่นแต่ละคนเด้อแต่ก่อนมีแต่คนคือทรงติดยานี่ล่ะ